นิทานฟังเพลินกับครูพี่เบล ตอนที่ สิบสอง นกสองตัว มีนกสองพี่น้องอาศัยอยู่ในรังเดียวกันบนต้นไม้ใหญ่ พวกมันช่วยกันสร้างรังเป็นอย่างดี วันหนึ่งมีรูเล็กๆเกิดขึ้นที่รัง นกตัวพี่คิดว่า น้องข้าต้องเป็นผู้ซ่อมแซมรังแน่ ส่วนนกตัวน้องก็คิดว่า พี่ข้าต้องเป็นผู้ซ่อมแซมรังแน่ เมื่อเป็นเช่นนี้ รูนั้นจึงยังคงอยู่ และไม่มีใครลงมือซ่อมรัง วันหนึ่ง มีลมแรงได้พัดรังทำให้รูที่รังของพวกมันขยายใหญ่ขึ้น นกตัวน้องคิดว่า พี่ของข้าคงไม่ปล่อยให้รูใหญ่เช่นนี้เกิดขึ้นในรังได้หรอก ขณะที่นกตัวพี่ก็คิดว่า น้องข้าคงไม่ทนอยู่ในรังที่เสียหายเช่นนี้แน่ สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครซ่อมรังอีกเช่นเคย เมื่อฤดูหนาวมาถึง และได้เกิดพายุโหมกระหน่ำ ทำให้รังพังทลายลงมาอย่างง่ายดาย นกทั้งสองไม่สามารถทนกับความหนาวเหน็บได้ จึงขาดใจตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงลงมือแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยตนเอง โดยมิต้องรอคอยการช่วยเหลือจากผู้ใด